ครับว่าไงครับ
ลงท่านนะคะ
ไม่อยากลงอ่ะ
เห็นทางคุณวุฒิพงศ์ค่ะบอกว่า พรรคพลังประชารัฐเองจะได้ข้อสรุปการเรื่องโควต้ารัฐมนตรีวันอังคารที่ประชุมพรรค วุฒิพงศ์บอกมาอย่างนี้ค่ะตรงนี้แปลว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
ต้องไปถามพุทธิพงศ์ผมยังไม่รู้
เขาบอกในการประชุมกรรมการบริหารพรรคท่านก็เป็นหัวหน้าพรรค
ก็ยังไม่ได้ประชุมแล้วว่าประชุมหรือยังอ่ะ
ก็จะประชุมวันอังคาร
ประชุมวันอังคารก็ว่ากัน
วันนั้นจะได้ข้อสรุปเลยไหมคะ
ไม่มีหัวหน้าพรรคอ่ะหัวหน้าเท่ากันหมดอ่ะทั้งพรรคก็ต้องคุยกันต้อง
อย่างน้อยมันก็ต้องมีนะว่าหัวหน้าต้อง
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดคือเรื่องการตั้งครม.นี้บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของท่านนายกนะครับ ฮะ ไม่มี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 
พรรคพลังประชารัฐมีการพิจารณาว่าใครจะนั่งตำแหน่งไหนอะไรยังไง
เป็นเรื่องของหัวหน้าเป็นเรื่องของ ไม่ท่านนายก ก็ยังไม่ก็เดี๋ยวยังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่ได้คุยกับกรรมการบริหาร
ว่าท่านจะสลับจากพลเอกอนุพงศ์
ฮะ
เห็นมีข่าวว่าจะสลับไปมหาดไทย
โอ้ยไม่มีก็ต้องแล้วแต่ท่านนายกไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่มีแล้ว
ท่านคะถ้างั้นเนี่ยนะตำแหน่ง
ไม่ย้าย
ท่านคะตำแหน่ง3เก้าอี้ที่ในส่วนของที่ลาออกเนี่ยถือว่าเป็นส่วนของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ของนายก
โควต้าของนายก
แปลว่าท่านนายกจะเอาใครมา
ก็เรื่องของนายก
พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้
ไม่มีไม่นั่น
และข่าวที่ออกมาว่ามีการต่อต้านหรือว่า
ไม่มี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 มีแต่คุณพูดกันเนี่ย ไม่ก็บอกว่าแล้วแต่ท่านนายกฟังไม่รู้เรื่องอะครับ ฟัง ไม่มีไม่มีผมยังว่าไว้ผมประชุมก่อนดิผมจะบอกนะครับ
ปรับครม.ครั้งนี้จะมีสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐร่วมพรรคอื่นต้องส่งชื่อมาด้วยไหมคะท่าน
อะไร
การปรับครม.ครั้งนี้
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอที่ผมพูดเป็นเรื่องของท่านนายก
ค่ะ
ก็จบแล้ว
ท่านคะในฐานะที่ท่านเองเป็นผู้ใหญ่เนี่ยท่านนายกได้ปรึกษาในเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีไหมคะ
ไม่ปรึกษาเป็นเรื่องของท่าน
เพราะว่า เดี๋ยวคือถ้าปรับคณะออกมาเนี่ยมัน ประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องไปถามท่านนายก
ท่านได้คุยกับพลเอกอนุพงศ์ข่าวที่ออกมา
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยอะไรเลยผมเรื่องไปเรื่องไม่มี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 นะน้อง
ไม่จำเป็นที่ท่านต้องไป
ไม่มีไม่มี
เกิดสุดท้ายจับพลัดจับผลูมีการสลับเก้าอี้กันจริงๆท่านรอง
ไม่มีไม่มีก็มันไม่มีจับพลัดจับผลูอะ
ท่านคะตอนนี้ในพรรคพลังประชารัฐ
ถามอยู่อย่างเดียว
ท่านนายกมีการ ในพรรคนี่ไม่มีการกู้ยืมกันแล้วใช่ไหมคะ ในพรรคเรียบร้อยดีใช่ไหมคะตอนนี้ น่ารักกันทุกคนใช่ไหมคะตั้งแต่ท่านมานั่งเป็นหัวหน้า ขอบคุณค่ะ
นี่ไข่หล่นแล้วเนี่ย